ตัดยางกันนะครับ พรุ่งนี้ออกจากกักตัวแล้วครับ จะไปยิงปลา
ทำไมครับ
ตัดยางครับ
โย ยิงปลาไหนครับ
มาวัด วัดขนาด
ยิงปลา
ให้เท่ากันนะครับ กับเส้นเดิมแต่ว่าผมจะเอาสั้นกว่าเดิมนิดนึง
ยิงปลา ยิงปลา ยิงปลา
เอาสั้นกว่าเดิมหน่อย
ยิงปลา
เพราะว่ารอบที่แล้วตัดไปเวลายิงมันจะสะบัดนะครับเหมือนกับยางมันจะ
ยิงปลา ยิง
ยาวไปนิดนึง
ปลา
เลยเอาให้สั้นกว่าเดิมหน่อย ก็จะมา mark ก่อนนะครับ mark ให้สั้นกว่าเดิมหน่อย สั้นกว่าเดิมประมาณหนึ่งเซนนะครับ ใช้ปากกา mark ไว้นะครับ ปากกา mark วันนี้มีผู้ช่วยมานะครับ ตัดยางขีดก่อน ขีดตรงนี้ลูกนี่นี่พ่อบอกให้เดี๋ยวก่อนพ่อขีด เดี๋ยวก่อนพ่อขีดก่อน นะครับขีด mark เอาไว้โอ้อ่ะเอาไปขีดเลยอ่ะอันนี้ เขียนโอ้ใครว่าลูกชายวะ เออเขียนเขียน เขียนกอไก่อะลูก เขียนอะไรกอไก่ ขอไข่ ขอขวด <laughs> ลูกหมาเนี่ย ลูกหมาของพ่อเนี่ย โอ้ยยุงยุงยุงให้แม่ตียุงไปเขียนให้แม่ดูดิไปเขียนให้แม่ดูดิเขียนกอไก่ให้แม่ดูหน่อยตัดยาง หลังจากได้ mark นะครับ มองเห็นไหมไม่รู้หลังจากได้ mark นะครับ จุดเนี่ย จุดเอาปากกา mark ไว้แล้วก็ เหยียบนะครับเหยียบ เหยียบแล้วก็ดึงให้ตึงเลยครับแล้วก็วางคมมีดลงไปเบาๆนะครับ ตรงรอย mark เฉือนนิดเดียวครับ
เออเจนเย็นเจียวเย็น
มันก็จะขาดเห็นไหมครับ เรียบปิ๊บเลยครับ ไม่ต้องใช้ไม้ทุบนะครับ มีดกดลงไปตรงรอย mark แต่ว่าดึงให้ตึงก่อนนะครับแล้วมีดกดลงไปตรงรอย mark พักเดียวขาดเลยครับเรียบปิ๊บนี่ครับ เราก็จะได้
ไหม
นี่เลยครับ
เห็นไหม
สั้นๆเองนะครับ
เห็นไหม
เห็นไหมเห็นลูกโอ้โหเขียนกอไก่เก่งจังเลย ลูกชายนะครับมาช่วยตัดยางด้วย <laughs> ลูกชายคู่เหมือน นี่ครับเดี๋ยวจะไปยิงปลาด้วยกัน สองคนพ่อลูกครับ ใช้ยางไม่เยอะครับ นี่ก็จะเหลืออีกตัดได้อีกหนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวพ่อยืมก่อน นี่ก็จะได้อีกหนึ่งคู่ เส้นหนึ่งจะตัดได้สี่คู่เลยนะครับ ปกติเส้นหนึ่งจะตัดได้สามนะครับผม แรงเหมือนเดิมครับ เชือกหลังจากขอดปมนะครับ ก็ลนไฟให้ดีนะครับ กันแตก จุดไฟลนปลายให้ดีเลยครับ ก็กดให้แบบเนียนเลยนะครับ กดรอยจุดไฟให้เนียนเลย จะได้ไม่หลุดตอนยิง สำคัญนะครับ ตัวนี้ต้องลนไฟทุกครั้งครับ ถ้าไม่ลนไฟนะยิงไม่กี่ทีก็หลุดแล้วครับ
ถ้าถูกใจก็กด Subscribe กดไลค์ให้กับน้าทีด้วยนะครับ วิธีการผูกยางแบบง่ายๆเรียบๆสวยๆครับผม
กลับไปที่
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ
หลุมขนาดนี้นะครับ ไม่ยาวมาก เป็นสายเกาะลูกนะครับ ตรงนี้ สายเกาะลูกดอก
โอ้ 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 โอ้
ลูกชายก็ช่วยด้วยนะครับ
เอา ปิดทำไม
เอาปิดทำไมไม่ได้ปิดลูก หน้าจอมันดับเฉยๆ มันถ่ายอยู่ เอาเตะพ่ออีก โอ้ย เด็กคนนี้ เก่งแท้ เขียนอะไรลูก หืม อ้าว เปิดเจอเด็กชายด้วยวะ
ชิงโอ
เจอเด็กชายด้วย
เอ
ขี้มูกไหลแล้ว น้องแพ้อากาศนะครับ เช้าๆก็จะมีน้ำมูกหน่อย พรุ่งนี้ก็ออกจากกลุ่มเสี่ยงแล้วนะครับ หายจากโควิดแล้วครับ ก็จะไปหายิงปลาทำคลิปได้แล้วนะครับ
ยิงปลายิงปลาครับ
อืมยิงปลานะครับ
ยิงปลา
ยิงปลาครับ
พอยิงปลา
พ่อยิงปลาครับ ตัดยางสั้นนะครับ แต่สายหน้ายาวหน่อยนะครับผม สายหน้ายาวประมาณ ยี่สิบ เซนนะ ปกติผมใช้เชือกตาห่านนะครับ แต่ว่ารอบนี้ ซื้อยางสั่งยางมาแล้วก็เขาแถมเชือกมาให้ด้วยเลยลองใช้หน่อย ว่ามัน มันจะทนไหม ตัวนี้จะเล็กกว่าตาห่านนิดนึงนะครับ ตาห่านสามมิล
เฮ้
ตัวนี้น่าจะสองจุดห้า
เฮ้ เฮ้
อะไรลูก โอ้โห เขียนเต็มเลย เขียนเก่งมากเลย เขียนกอไก่เหรอ ใช่ปะ น้องเขียนกอไก่เหรอ
ฮ่าปะปะ ปะปะปะ ปะปะปะ
อะไรลูก เล่นอะไรครับ เล่นอะไร
เดินโอ้ยจอยจอย
นี่ไงน้องแมมมอส ยิ้มหวานก่อน มัดเชือกนะครับ ก็จะมัดเป็นเงื่อน เงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ
อะ อะ อะ
แต่ว่ามีเทคนิคนิดนึงนะครับ ใช้เชือก เชือกที่จะมัดนี่ต้องเป็นด้าย ด้ายดิบนะครับ ที่มันเป็นขน ถ้าเป็นด้ายไนลอนมันจะไม่อยู่นะครับ
อันนี้
เน้นเป็นด้ายดิบ ด้ายที่มันเป็นขนๆหน่อยครับผม
คนใน
เบอร์ที่ผมใช้นี่เบอร์
ซีโม
เบอร์เก้านะครับ
ยิงปลา
ใช้ได้เบอร์เก้ามัด
ยิงปลา
จะเป็นเบอร์
ยิง ยิงปลา
สิบสอง สิบห้า อะไรก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลย
เขาที
ครับ
ยิงปลา
อืม ยิงปลา
ปลากับพ่อเหรอ
มัด มัดเป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ แล้วก็เลื่อนมาให้สุดเลยครับ เลื่อนมาให้เหลือปลายไว้นิดเดียว เหลือปลายยางไว้ประมาณ ของผมน่าจะประมาณสองมิลนะครับ หนึ่งถึงสองมิล สองมิลนะครับ เรียกว่าสองมิล เหลือปลายยางกับเชือกเอาไว้นะครับ สองมิล แล้วก็ดึงให้แน่นนะครับ ดึงดึงดึงแล้วก็คึงไปนะครับ คึงไปมันจะเข้าไปเอง เหลือไว้สองมิลมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเหลือนิดเดียว เหลือปลายนิดเดียวนะครับ แล้วก็มาพันทับอีกสักสามสี่รอบเลยก็ได้นะครับ วิธีพันทับก็ใช้เป็นเงื่อน เงื่อนธรรมดานะครับ มัดกันแบบเนี้ย มัดกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าสองชั้นนะครับ ทบไปสองรอบ ทบไปสองรอบแล้วก็ดึงเข้ามาครับผม ดึงเข้ามาให้มันรัด
โอ้ย เน่น หน่อย
รัดสุด
เน่นหน่อย
แล้วก็ดึงให้แน่น พอประมาณนะครับ เดี๋ยวดึงมากมันขาด แล้วก็ทำกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กลับมาอีกฝั่งหนึ่งก็มัด มัดสอง สองชั้นเหมือนกันครับผม มัดสองชั้นแบบนี้ แล้วก็ดึงเข้าไป ดึงให้แน่นครับผม แล้วก็กลับมามัดอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมสักสี่ สี่ครั้งกำลังดี สี่ห้าครั้งก็ได้ แล้วแต่เชือกเราเหลือเยอะ
เบเบ้
ผมกลับมาดึงมัด
ป้าป้า
อีกฝั่งเหมือนเดิม
ป้าป้า ป้า
แล้วก็กลับมาทำอีกฝั่ง
ป้า
ทำทับไปหลายๆชั้นครับผม
ชิมามา ชิมามา
นี่ครับผม
ชิมามา
ทับกลับไปกลับมาให้มันดูหนานะครับ ให้มันดูหนาขึ้นจะยิ่งแน่นครับ
ชิมามา
ถ้าใช้สูตรนี้แล้วไม่มีหลุดแน่นอนครับ นาทีรับประกันให้เลยครับ นอกจากยางจะขาดไปเองหมดอายุการใช้งานนะ แต่ถามว่าเงื่อนแบบนี้หลุดไหม ไม่หลุดนะครับ พอมัดได้หลายๆทบแบบนี้แล้วก็ตัด ให้สั้นๆนะครับ เราก็ใช้ไฟลนนะครับ ต้องใช้ไฟลนทุกครั้งนะครับ ไฟลนแล้วก็บี้ บี้ให้มันติดเลยครับ ครับผม แล้วก็บี้ให้ติดเลยครับ แน่นเลยครับ แน่นมาก ดึงไม่ออกเลยครับผม นาทีจะใช้เชือกหน้ายาวประมาณนี้นะครับ แต่ว่าใช้ยางสั้นนิดเดียว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันนะครับว่าจะแรงไหม ไปกับลูกชายไหม
ป้าป้า
ไปยิงปลา
ไปยิงปลา
ยิงปลากับน้าที บอกดิ ยิงปลากับน้าทีก่อน
ยิงปลาส
อืมยิงปลาที
ิ
มัดเหลือปลายไว้นิดเดียว ประมาณ
เอา
หนึ่งจุดห้าถึงสองมิลก็พอนะครับ
เชียงอ้อไปไหน
เหลือปลายไว้แค่นี้
เชียงไอตุ๊กตาไหน
หืม
ไอตุ๊กไป ไอ
ขึงให้แน่นเลยครับ มันจะกิ่วแบบนี้ แล้วก็จะเหลือปลายนิดเดียวครับผม แล้วก็มัดเหมือนเดิมครับ ทบกลับไปกลับมา สี่รอบห้ารอบก็ได้ครับผม นะครับ พันให้ได้สองชั้นนะครับ มันจะแน่นเลย
เอาลูนี้ยิงไปยัง
เป็นการล็อก ล็อกเงื่อนไว้
พอยิงไปยัง
ยิงปลา ก็ได้แบบนี้นะครับ ได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้
แม่แม่
จะสั้นกว่าเดิมหน่อยนะครับ ให้พ่อยิ้มก่อน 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 เออ ให้พ่อยิ้มก่อน ให้พ่อยิ้มก่อน อันนี้เส้นเก่าครับ ไปแย่งลูกชายมา นะครับ มันจะสั้นกว่ากันนิดนึงนะครับ สั้นกว่า อันนี้ตัวเก่านะครับ แล้วก็อันนี้ตัวใหม่ สั้นกว่าเดิมนิดนึง ประมาณเซนนึงครับผม ไม่ถึงเซนดีครับ อาจจะลองไปใส่ดูกันเลยนะครับ ว่าจะ โอเคไหม